ช่วง Healthy Food วันนี้มาดูเคล็ดลับดีๆ เพื่อหุ่น fit และสุขภาพดีกันนะครับ ว่าแต่ถ้าอยากจะมีหุ่นดีๆทำได้ง่ายไหมครับคุณหมอ
จะต้องมีวินัยในการออกกำลังกาย และก็การเลือกรับประทานอาหารอย่างถูกต้องด้วยค่ะ การลดอาหารหรือว่าการงดมื้อใดมื้อหนึ่งอย่างที่เราเคยบอกไปแล้ว ว่าเป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกต้องนะคะ เคยมีคำกล่าวว่าเราควรจะทานอาหารเช้าอย่างพระราชา ทานอาหารกลางวันเนี่ยอย่างคนธรรมดา และทานอาหารเย็นอย่างยาจกค่ะ เป็นคำกล่าวที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารมื้อที่สำคัญมากของร่างกายค่ะทำให้ร่างกายเราเนี่ยพร้อมที่จะออกไปต่อสู้ทำกิจวัตรระหว่างวันเนี่ยได้อย่างดีค่ะ แต่อาหารเย็นเนี่ยก็ไม่ใช่อาหารที่เราจะละเลยไปนะคะ เราควรทานอาหารเย็นเหมือนเดิมค่ะ แต่เลือกที่จะทานในปริมาณที่พอเหมาะไม่ต้องมากเกินไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูเมนูอาหารเย็นค่ะ ที่รับรองว่าไม่ว่าใครทานเนี่ยก็สบายใจสบายท้องไม่อ้วนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าแต่ละเมนูวันนี้นะคะ มีแคลอรี่ไม่เกิน 150 แคลอรี่ค่ะ นับว่าพลังงานต่ำมากๆเลยนะคะ แถมยังอยู่ท้องทำให้เราไม่หิวกลายเป็นผีตู้เย็นตอนกลางคืนด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
เมนูสลัดกุ้งนะครับ แคลอรี่ประมาณ 100 ถึง 150 กิโลแคลอรี่ครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับ เมนูสลัดเนี่ยเป็นเมนูที่ กินอิ่มท้องนะครับแล้วก็ให้พลังงานน้อยเหมาะมากที่จะเป็นอาหารเย็นนะครับของพวกเราทุกคน ถ้าเกิดต้องการจะให้ครบ 5 หมู่เนี่ยเราก็เพิ่มเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาแห้งหรือว่าไก่เข้าไปด้วยได้นะครับผม แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกน้ำสลัดนั่นเอง ถ้าน้ำสลัดเนี่ยเป็นน้ำข้นเนี่ยจะมีแคลอรี่มากกว่าน้ำใส เพราะงั้นแนะนำว่าควรจะเลือกเป็นแบบน้ำใสดีกว่านะครับ อย่างเช่นน้ำสลัดญี่ปุ่นหรืออิตาลีเนี่ยซึ่งจะมีส่วนประกอบของน้ำมันที่เป็นน้ำมันคุณภาพ อย่างเช่นน้ำมันงาหรือน้ำมันที่มาจากน้ำมันมะกอกนะครับซึ่งกินแล้วมีประโยชน์กับสุขภาพครับ
สำหรับเมนูนี้นะคะ รับรองว่าสาวกอาหารอีสานเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยทั้งเพราะทั้งแซ่บทั้งอร่อยนะคะ ก็คือเมนูส้มตำค่ะ สาวๆเนี่ยก็สามารถทานเมนูส้มตำได้อย่างสบายใจเลยนะคะ เพราะว่าส้มตำเนี่ยมีแคลอรี่อยู่เพียงแค่ 120 แคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ แต่ที่ต้องระวังหน่อยก็เพราะว่าในส้มตำเองเนี่ยบางทีเนี่ยเราใส่น้ำปลาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะได้โซเดียมค่อนข้างเยอะเกินไป หรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเป็นส้มตำปลาร้าเนี่ยก็จะทั้งเค็ม แล้วปลาร้าเนี่ยก็อาจจะมีการปนเปื้อนสารต่างๆได้นะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเลือกเป็นเมนูส้มตำไทยจะดีกว่าค่ะ
สำหรับเมนูนี้นะครับคงถูกใจสาวๆไทยหลายๆคนนะครับเพราะเป็นเมนูน้ำพริกกับผักต้มครับ น้ำพริกกับผักต้มให้พลังงาน 150 กิโลแคลอรี่ครับผม เมนูนี้เนี่ยทานง่ายนะครับก็มีน้ำพริก1ถ้วยกับผักต้มได้คุณประโยชน์ไฟเบอร์จากผักนะครับทำให้ขับถ่ายง่ายสะดวกถ้าเกิดบวกข้าวสวยอีกสักจานเนี่ยสัก60กิโลแคลอรี่เนี่ยก็ทำให้อยู่ท้องได้แล้วก็ทำให้เราไม่อ้วนด้วยนะครับผม เหมาะมากที่จะใช้ทานเป็นมื้อเย็นครับ ข้อคำนึงถึงการรับประทานเมนูนี้นะครับก็คือเรื่องของรสชาติครับการที่รสชาติของน้ำพริกเนี่ยถ้าเกิดเค็มเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลกับความดันได้นะครับก็คือยิ่งคนที่มีความดันสูงอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม
อีกเมนูกันนะคะ ก็คือเมนูแกงจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ เมนูนี้เนี่ยมีแคลอรี่เพียง 110 แคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลดแคลอรี่ลงหน่อยก็อาจจะไม่ต้องใส่หมูสับก็ได้นะคะ ก็จะเหลือเพียง 80 แคลอรี่ค่ะ แต่ว่าในเต้าหู้เองนะคะ นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ เต้าหู้ถือว่าเป็นโปรตีนนะคะ ที่เป็นโปรตีนดีค่ะ เพราะในเต้าหู้เองนะคะ ก็ยังมีสารไฟโตเอสโตรเจนค่ะ ที่จะช่วยลดการเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ